สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนก็ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวที่ใครหลายๆคนฟังก็อาจจะค่อนข้างตกใจแต่เชื่อว่าถ้าใครที่ ศึกษามาทางด้านนี้หรือแค่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเนี่ยก็จะอาจจะทำความเข้าใจกับมันได้นะครับว่าสาเหตุนั้นมันเกิดมาจากอะไรนั่นก็คือมีนักบินฝึกหัดเป็นสาวน้อยวัย 21 ปีนะครับถูกยุงกัดเข้าที่หน้าผากแต่ว่าเกิดลุกลามเป็นติดเชื้อจนเสียชีวิตในเวลาไม่กี่วันต่อมานั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับโดยมีสื่อใหญ่ได้ออกมารายงานเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาววัย 21 ปีที่เธอต้องจบชีวิตลงจากจุดเริ่มต้นแค่เพียงการโดนยุงกัดที่หน้าผากเท่านั้นคือย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 ครับก็คือปีที่แล้วเนี่ยหญิงสาวชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโอเลนาเปปเปอร์ซึ่งเป็นนักบินฝึกหัดนะครับที่เพิ่งสอบผ่านภาคทฤษฎีของสายการบิน EasyJet ในออกฟอร์ดเธอเนี่ยก็ได้ออกเดินทางพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไปยังเมืองเอ็ดเวิร์ดประเทศเบลเยียมในเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้วนะครับเพื่อเข้าเรียนหลักสูตรการบินโดยอาศัยเครื่องวัดประกอบการบินหรือตัวย่อก็คือ IR ในช่วงเวลาที่ทั้งสองเนี่ยอยู่ไกลบ้านเนี่ยก็ได้ถูกยุงเจ้าถิ่นกัดหลายต่อหลายครั้งซึ่งก็ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เราทุกๆคนเนี่ยสามารถพบเจอกันได้นะครับอย่างไรก็ตามครับมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยโอเลน่าเนี่ยก็ถูกยุงกัดเข้าที่หน้าผากและจุดที่โดนกัดเนี่ยใกล้กับดวงตาขวาของเธอพอดีไม่นานครับบริเวณที่โดนกัดเนี่ยก็เริ่มบวมแล้วก็มีอาการติดเชื้อนะฮะโอเลน่าเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในวันที่ 7 กรกฎาคมของปี 2021 นะฮะก่อนที่จะได้รับยาปฏิชีวนะและก็กลับบ้านไป 2 วันหลังจากที่ได้รับยาเนี่ยอาการของโอเลน่าเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นจนเธอเนี่ยถึงขนาดที่ว่าล้มพับลงไปนอนกับพื้นเลยนะทำให้แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีสุดท้ายครับในวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2021 เนี่ยโอเลน่าก็เสียชีวิตลงนะครับการเสียชีวิตของโอเลน่าเนี่ยถูกนำมาพิจารณาคดีในประเทศอังกฤษนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเนี่ยได้ทำการบันทึกสาเหตุการเสียชีวิตของหญิงสาวคนนี้ว่าติดเชื้ออย่างรุนแรงจากการถูกแมลงกัดที่บริเวณหน้าผากและเอกสารทางการแพทย์เนี่ยระบุว่าเธอเกิดภาวะสิ่งติดเชื้ออุดหลอดเลือดในสมองจากแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Staphylococcus aureus นะครับชื่ออ่านยากหน่อยขออภัยด้วยซึ่งการติดเชื้อของโอเลน่าเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเนี่ยถูกแมลงกัดเข้าที่หน้าผากก็คือไอ้ยุงตัวนั้นนั่นเองนะฮะและเชื้อเนี่ยได้เดินทางเข้าไปที่หลอดเลือดแดงที่คอและนำไปสู่การติดเชื้อและอุดตันหลอดเลือดในสมองจนทำให้เสียชีวิตนะฮะทางด้านแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ได้เผยว่าตลอดเวลาที่อยู่ ในเมืองที่ประเทศเบลเยียมเนี่ยเขากับแฟนของเขาก็คือโอเลน่าเนี่ยถูกยุงกัดอยู่บ่อยครั้งและคนท้องถิ่นเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ของทุกๆปีทั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเนี่ยก็ยังเผยอีกว่าเขาไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนและนี่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโชคร้ายมากที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวอนาคตไกลอย่างคุณโอเลนาเปปเปอร์นะฮะแม่ของโอเลน่าเนี่ยก็ยังเผยอีกว่าหลังจากพิจารณาคดีจบลงครอบครัวก็จะทำการเปิดกองทุนเล็กๆเพื่อสนับสนุนนักบินฝึกหัดหญิงของอื่นๆโดยจะเข้าร่วมกับสมาคมนักบินหญิงแห่งสหพันธ์อังกฤษนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ คนที่จากไปถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานเป็นปีแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับกับการที่ต้องจบชีวิตลงเพียงเพราะว่ายุงตัวเล็กๆซึ่งอันนี้อย่างที่เราพูดเกริ่นไปก่อนที่เราจะอ่านข่าวให้ฟังก็คือยุงครับมันเป็นพาหะนำโรคต่างๆในไทยก็หลายโรคนะที่ติดต่อกันทางยุงยุงอาจจะ กัดคนคนหนึ่งที่เป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วก็ไปติดกับอีกคนหนึ่งก็เป็นได้อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียจากยุงตัวนี้ที่ไปกัดคนก่อนหน้าแล้วก็มากัดคุณโอเลน่าทำให้ ถึงแก่ความตายนะครับยังไงก็ออกต่างจังหวัดหรือไปที่ใดก็พกยากันยุงไว้ดีกว่ามีติดตัวไว้อย่างน้อยก็มันไม่ทำให้เรารำคาญใจเนาะเวลาเราไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมอะไรแล้วก็อยากจะ enjoy กับมันไม่อยากให้มีสิ่งมารบกวนซึ่งยุงครับก็เป็นสิ่งรบกวนอย่างดีเลยยังไงก็ฝากเอาไว้ครับระมัดระวังระวังอย่าให้โดนยุงกัดสำหรับวันนี้ครับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงครับที่เพจ PPNews Online ครับแล้วก็ YouTube มาดาม Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ